สวัสดีครับ วันนี้ Life Channel ขอนำเสนอเรื่องสิ่งเร้นลับตอนที่ 1 ญินน์ ก่อนพระเจ้าจะทรงสร้างมนุษย์คนแรกนั้น พระเจ้าทรงสร้างโลกและจักรวาลรวมถึงนรกและสวรรค์ แล้วต่อด้วยสิ่งมีชีวิตอื่นๆบนพื้นหน้าแผ่นดิน หลังจากนั้นพระเจ้าทรงสร้างสิ่งมีชีวิตทั้งสามโดยมีมลาอิกะฮ์หรือเทวฑูตผู้ที่ถูกสร้างมาจากแสง 2. ญินน์ ผู้ที่ถูกสร้างมาจากเปลวเพลิง หลังจากนั้นมนุษย์หรืออินผู้ที่ถูกสร้างมาจากดิน ดังนั้นญินน์กับอินจึงเป็นคู่ตรงข้ามกันในความหมายนี้คือเป็นสิ่งทรงภูมิที่มีเจตจำนงเสรีคู่กัน แต่ฝ่ายหนึ่งมองเห็นได้อีกฝ่ายหนึ่งซ่อนเร้นมองเห็นไม่ได้ สิ่งที่เร้นลับในนี้จะหมายถึงญินน์ ซึ่งก็คือกลุ่มชนที่สามารถมองเห็นกลุ่มชนอีกกลุ่มหนึ่งนั่นคือมนุษย์ ผู้ซึ่งไม่สามารถมองเห็นกลุ่มชนใดๆเลย เว้นเสียแต่อำนาจของพระเจ้าทรงกำหนดเท่านั้น ซึ่งหมายถึงญินน์จะสามารถมองเห็นมนุษย์ แต่มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นญินน์ได้ แต่สำหรับบางคนแล้วอาจจะสามารถที่จะมองเห็นหรือพบเจอได้เช่นกัน ก่อนมนุษย์คนแรกจะถูกส่งลงมาบนพื้นโลกนี้ ก่อนหน้าพระเจ้าได้ส่งญินน์ลงมาบนโลกแล้วมากกว่า 2,000 ปี ใช้ชีวิตเหมือนอย่างมนุษย์เราๆ มีศาสนา มีการกิน มีเพศสัมพันธ์ มีลูก มีหลาน และญินน์อยู่บนพื้นโลกนี้มีตั้งแต่การสร้างความดีไปจนถึงการบ่อนทำลายบนพื้นหน้าแผ่นดินนี้ หรือเกิดสงครามระหว่างญินน์ หรือเรียกง่ายๆคือพวกญินน์จะมีพลังวิเศษ อีกด้านของญินน์ซึ่งก็คือคู่ขนานนั้นจะเป็นญินน์และมนุษย์ที่ถูกยกระดับในความเลวร้ายของมัน นั่นก็คือชัยฏอน หรือปีศาจและมารร้าย และสำหรับณที่พระเจ้าแล้วหากมนุษย์ใดประพฤติตัวไม่ดีสร้างความเสียหายแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้ว จะถือว่าบุคคลนั้นก็คือชัยฏอนเช่นเดียวกัน และชัยฏอนนี่เองคือผู้ยุแยงกระซิบกระซาบให้มนุษย์กระทำชั่วเนื่องจากความอิจฉาริษยาที่พระเจ้าให้ญินน์ก่อนหน้าสุญูดมนุษย์คนแรกคืออาดัม แต่ด้วยความโอหังเห็นว่ามนุษย์นั้นถูกสร้างมาจากดินยายข้าถูกสร้างมาจากไฟต้องแสดงความเคารพกับสิ่งนี้ ญินน์ตนนี้มีชื่อว่าอิบลิส หลังจากที่อิบลิสไม่ยอมแสดงความเคารพ พระเจ้าทรงขับไล่ออกจากสวรรค์และสาปแช่ง อิบลิสจึงกลายเป็นผู้สิ้นสภาพแห่งการศรัทธา แต่อิบลิสขอต่อพระเจ้าว่าข้าขอประวิงเวลาจนกระทั่งวันแห่งการฟื้นคืนชีพ นั่นคืออิบลิสขอให้ไม่มีวันตายจนกว่าวันฟื้นคืนชีพ และอิบลิสเองรู้ตัวดีว่าเขานั้นเป็นผู้ที่หลงผิด และนรกคือที่พำนับสำหรับเขาตลอดกาล มันเลยพูดต่อว่าเมื่อข้ากลายเป็นผู้ที่หลงผิดข้าก็จะทำให้มนุษย์นั้นหลงผิดเหมือนอย่างข้า หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้น อิบลิสได้ฝากฝังลูกหลานของมัน เพื่อกระทำการหลอกลวงมนุษย์ทุกวิถีทาง เพื่อให้มนุษย์นั้นกลายเป็นผู้ที่หลงผิด ดังนั้นสิ่งล่อลวงในโลกมนุษย์และ Jinn นั้นคือไซตอน จากความอิจฉาในมนุษย์ดังกล่าวจึงง่ายต่อการชักจูง โดยความรู้อันน้อยนิดของมนุษย์ และแน่นอนว่ามนุษย์คนแรกที่ถูกล่อลวงโดยอิบลิสนั่นคืออาดัม ซึ่งถูกล่อลวงให้กินผลไม้ที่พระเจ้าทรงห้ามไว้ ซึ่งนั่นคือบททดสอบของท่านนบีอาดัม เนื่องจากมนุษย์และ Jinn นั้นถูกสร้างมาโดยมีเจตจำนงเสรี และสำหรับไซตอนแล้วไม่ค่อยมีเจตจำนงเสรี เพราะมันจะทำแต่ความชั่ว ในระหว่างโลกของ Jinn และมนุษย์นั้นจะมีเทวทูตคอยรักษาจัดการตามคำบัญชาของพระเจ้าในทุกเรื่อง แม้ในช่วงสมัยของนบีสุไลมาน หรือจะรู้จักกันในชื่อโซโลมอน นั่นคือเทวทูตมีนามว่าฮารูตและมารูต ซึ่งเทวทูตสองตน ผู้นำความรู้ด้านการไร้คาถาต่างๆ หรือที่รู้จักกันคือไสยศาสตร์ หรือมายากล เพื่อให้มนุษย์ในยุคของนบีสุไลมานนั้น ได้แยกแยะระหว่างมุอญิซาตกับไสยศาสตร์ แต่ทว่ามนุษย์นั้นเกิดความลุ่มหลงในไสยศาสตร์ทำให้เกิดการแพร่หลายในอวิชชานี้ ก่อนมนุษย์คนแรกจะถูกส่งลงมาบนพื้นหน้าแผ่นดินนี้ พระเจ้าสั่งให้บรรดาเทวทูตขับไล่ชัยฏอนไปอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งคือทะเล ก่อนการส่งมาของนบีอาดัมมนุษย์คนแรกบนพื้นโลกนี้ บางบันทึกกล่าวว่าชัยฏอนที่ถูกขับไล่บางส่วนนั้น ไปอยู่ในจุดที่เรียกว่าสามเหลี่ยมบอร์มิวดา เนื่องจากที่ตรงนั้นเคยมีคนไปพบชัยฏอนอยู่ นั่นคือท่านตามีมอัดดารีที่เป็นชาวคริสเตียน และได้เล่าเรื่องราวที่เขาได้พบเจอ แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เนื่องจากเรื่องเล่าจากท่านตามีมอัดดารีเล่านั้น ตรงกับที่ท่านศาสดามุฮัมมัดได้เคยเล่าให้แก่บ่าวของท่านมาก่อน จากเหตุการณ์นั้นทำให้ท่านตามีมอัดดารีที่เป็นชาวคริสเตียนนั้นได้เข้ารับศาสนาอิสลามในวันที่เล่าเรื่องนั้นเลย เนื่องจากในเหตุการณ์ดังกล่าวท่านตามีมอัดดารีได้เจอกับไซตอนและดัจญาล ในโลกปัจจุบันนี้ไซตอนจะเป็นสิ่งเร้นลับที่มนุษย์นั้นต้องเข้าใจว่ามันเป็นศัตรูของเรา เนื่องจากบ่อยครั้งมันพยายามล่อลวงจิตใจเรา ความดีของเรา คอยกระซิบกระซาบ คอยบงการให้เรากระทำความชั่ว และทำให้เรามองเห็นสิ่งที่ไม่ดีกลายเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเรา ดังนั้นพระเจ้าทรงให้มนุษย์ห่างไกลจากสิ่งเหล่านี้ นั่นคือห่างไกลญินในทุกประเภท ถึงแม้จะมีญินบางประเภทที่จะอยู่คู่กับเรา แม้แต่ในบ้านของเราก็สามารถเป็นที่พำนักสำหรับญินหรือชัยฏอนได้เหมือนกัน หรือตอนที่เรานอน เราขับรถ เรากิน ญินหรือชัยฏอนก็จะร่วมนอน ขึ้นรถ กินในสิ่งที่เรากระทำนั้นๆด้วย ดังนั้นพระเจ้าทรงสั่งในทุกสิ่ง ในอริยบทต่างๆนั้น ให้ห่างไกลจากสิ่งเหล่านี้ โดยสามารถอ่านดุอา หรือการวิงวอนขอต่อพระเจ้าในแต่ละอริยบทนั้นๆได้เช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น ญินอามีรหรือญินอุมัรหรือญินอิสลามจะสามารถกินในสิ่งที่เรากินนั้นได้ ก็ต่อเมื่อเราได้กล่าวบิสมิลลาห์ หรือดุอาอัลลอฮุมมะบาริกลานาฟีมาเราะซักลานาวะกินาอาซาบันนารอาหารที่เรากินนั้นญินน์อุมัรจะสามารถกินได้หลังจากที่เรากินเสร็จส่วนชัยฏอนนั้นจะไม่สามารถกินได้แต่เมื่อไหร่ที่เราลืมอ่านดุอานั้นชัยฏอนจะกินไปพร้อมกับเราและญินน์อุมัรจะไม่สามารถกินได้ สิ่งเร้นลับนี้พระเจ้าทรงสร้างมาเพื่อทำความดีหรืออิบาดะห์ถวายแด่อัลลอฮ์และการงานต่างๆเหมือนอย่างมนุษย์แต่กระนั้นญินน์ก็มีที่เป็นญินน์ดีและญินน์เลวเช่นเดียวกับมนุษย์ดังนั้นพระเจ้าทรงรู้ดีว่าสิ่งใดที่มนุษย์ควรและไม่ควรดังนั้นขอบเขตของสิ่งนั้นก็คือความดีและความเลวสิ่งดีกับสิ่งเลวนั้นไม่เท่าเทียมกันสถานะของความดีเป็นสถานะที่สูงที่มนุษย์ทุกคนจะต้องแสวงหาต่างจากสถานะของความชั่วซึ่งเป็นสถานะที่ต่ำทรามที่มนุษย์ทุกคนจะต้องห่างไกล และนั่นทำให้มนุษย์ยิ่งต้องห่างไกลจากการชักนำในเรื่องสิ่งที่เลวร้ายต่างๆจากญินน์และญินน์นั้นก็มีด้วยกันหลายประเภทซึ่งเราจะนำเสนอในตอนถัดไปส่วนในเรื่องความสามารถของญินน์กับมนุษย์นั้นเราก็จะค่อยๆนำเสนอในตอนถัดไปเช่นเดียวกันมีผู้กล่าวกับเชคอิบนุตัยมียะห์ว่าผมทำความผิดมากลับตัวสิแต่ผมก็กลับทำมันอีกกลับตัวสิแล้วผมก็กลับทำมันอีกก็กลับตัวสิจนถึงเมื่อไหร่กันหรือครับจนกว่าชัยฏอนจะเสียใจ คำสอนวันนี้ขอเสนอคำว่าสิ่งเลวร้ายที่เราได้กระทำลงไปนั้นอาจมาจากญินน์หรือชัยฏอนแต่การกระทำที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นซ้ำๆนั้นอาจเกิดจากเจตนาของเราเองโดยชัยฏอนไม่ได้ร่วมกระทำด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมและขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนทุกคนครับหากชอบเรื่องราวของญินน์และอื่นๆสามารถติดตามเราได้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ